พี่น้องมาเบิ่งสวนผักสวนครัวเด้อแม่ครัวของเฮาปลูกไว้ให้กินเห็นบ่คะนี่ผักบุ้งพี่น้องจ้าผักขึ้นฉ่ายก็งามงาม เฮาบ่มีสถานที่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันอยู่หลังร้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ผักขึ้นฉ่ายก็งามงามเฮ็ดยำพี่น้อง นี่ใบโหระพาพี่น้อง ใบโหระพา นี่ใบสะระแหน่พี่น้อง เบิ่งนี่ ยินภูมิใจนำเสนอพี่น้องต้นกะเพราอยู่เทิงเฮือนเด้อมื้อนี้ขี้คร้านขึ้นพี่น้อง นี่พี่น้องมื้อนี้สิมาเก็บผักบุ้งเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้องบ่นี่ก็ได้
หยิบ
พี่น้องมาผักบุ้งสดๆเลยพี่น้อง
ข้าวส้มตำไปสักคำหนึ่งอ่ะ
กินกับไก่ ไก่ทอดเนาะนี่พี่น้องส้มตำเฮา นี่ยำค่ะพี่น้องเอา
ใครหมักไก่วะแอล
ผักในสวน
ที่จืด
แซ่บๆมากินข้าวนำกันจวดๆบัดตานี้พี่น้องไหนลองชิมดูซิอร่อยไหม นี่ลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูแม่ลุงอรุณมื้อนี้
จะไปเก็บผักบุ้ง
เดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งนะคะ ไหนลองชิมมันก็เด้อเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อร่อยครับพี่ลุง
หาเที่ยวหาอะไรไหม
แซ่บเบอร์ไปด้วยกัน หอยพี่น้องหอยแมลงภู่ ทำอะไรแชฟมิ่งไหนดูหน่อยสิลูก
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ฟ้าไปตะกินแท้ลูกแซ่บแท้ซิมมันก็เด้อเก็บผักสวนครัวพี่น้อง เชฟแม่ลุงอรุณของเราเป็นคนปลูกแล้วก็เป็นคนพัดให้กินน้ำหอมพี่น้อง
เอาแต่ผักนะ
เบิ่งไง งามบ่พี่น้อง
หน้าพี่ไม่งาม
ผักบุ้งนาง โอ้ยเขาบ่เอาดอกนานั่นเขาเอาแต่ผักนี่ล่ะ
ค่ะ
ย่านแต่เอาหนาลง
โนเอาหน้าลงไม่ว่าแต่มันไม่สวยวันนี้
บ่
เตรียมตัวก่อนนี่
อ๋อต้องให้สวยก่อนลงกล้อง
จ้ะ เตรียมตัววันไหนแล้วพี่จะบอก
โอ้ยเนาะ เอา พี่ทั้งพี่ทั้งต้นใหญ่พี่ลูก เบิ่งพี่น้องอยู่ต่างประเทศปลูกผักกินเองนี่ฟินหลายเด้อพี่น้องอยู่บ้านเฮาอาจสิบ่เท่าใดเนาะ แต่ว่าอยู่ต่างประเทศนี่โอ้ยสุดยอด
บ้านเราซื้อฟิน
บ้านเราซื้อฟินแต่นี่ปลูกกินเองนี่พี่น้องมันบ่มีสารเด้พี่น้อง
อันนี้ยังไม่โต ยังไม่โตนี่
นี่เบิ่งค่ะ เอาแม่ลุงอรุณ เจ้าตำกล่องข่อย
เอาต้นอ่อนไปผัดก็ได้เนาะ
นี่ไง ต้นอ่อนไม่ต้องหั่นเลยพี่ลุง เบิ่งพี่น้องหุ่นผัก มีแต่แนวพี่แต่แซ่บ นะ ทำเท่านี้โอ้ย
หอยก็อบโหระพาบิโอนะ
มีแต่ผัก
ต้นมันน้อยโพดว่าซะ
เบิ่งพี่น้อง ใบสะระแหน่พี่น้องเก็บจากผักหลังสวนเด้อพี่น้องมื้อนี้ไปเฮ็ด
กับข้าว
อันกับข้าว คือคำเว้าบ่ออกมื้อนี้
ทำกับข้าวพนักงาน
ฟ้าวหลายพี่น้องมื้อนี้นี่ล่ะอยู่ต่างประเทศ
ข้าวพนักงาน
หม่องปลูกบ่มีเด้อพี่น้องได้ซ้ำนี่ล่ะ
ปะ
ไปพอละ
ไปผัดแป๊บนึง
พอ
แป๊บนึงกินข้าว
ไปนี่พี่น้องกับข้าวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ ลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูนี่ก็ผักจากสวนเฮาล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็นี่ ผัด ผักบุ้งเนาะค่ะหอยแมลงภู่ลวกใส่ผักโหระพาโหระพาก็มาจากสวนล้วนๆพี่น้องจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเมื่อกี้กินเลยพี่น้องบัดตานี้เอามากินนำกันค่ะจวดๆ